มากันต่อที่เทศกาลลอยกระทงกันบ้างนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสีสันแต่ละปีโดยเฉพาะนี่สาวคนนี้แซมมี่นะฮะแซมมี่คาเวลนี่แหละต้องบอกว่าเปลี่ยนก่อนใส่ชุดไทยเล่นเซิร์ฟลอยกระทงกลางน้ำนะฮะอย่างก่อนหน้านี้ที่ตัวได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยปีนี้จะไม่เหงาอีกแล้วนะฮะเพราะว่าได้ให้สถานะคำว่าแฟนกับหนุ่มแชมป์ชนาธิปนะฮะแล้วก็บอกว่าลอยกระทงปีนี้ไม่เหงานะฮะไม่ต้องลอยคนเดียวแล้วนะฮะซึ่งก็ไม่ต้องลอยคนเดียวจริงๆเพราะล่าสุดเจ้าตัวได้
อา
ลงภาพแล้วก็ลงคลิปนะฮะทางแชมป์เองแล้วก็แซมมี่เองก็ได้ลงภาพลงคลิปที่ เขาเรียกว่าอะไรอะสลับร่างกันอย่างนี้หรอสลับร่างกันนะฮะแชมป์ก็แต่งเป็นผู้หญิงเป็นนางนพมาศนะฮะแซมมี่ก็คล้ายๆแบบท่านเจ้าขุนบ้าแต่งตัวบอยๆท่านเจ้าขุนนะฮะแล้วก็เนี่ยก็ลอยน้ำเล่นเซิร์ฟบอร์ดไปลอยกระทงกันกลางน้ำนะฮะต้องบอกว่าโอ้จริงจังมากๆอ่ะไปดูกันหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ อา
จริงจังไปไหมอ่ะ
ค่ะ <chuckles> น่ารักดี
จริงจังไปไหมกับการที่จะลอยกระทงทั้งทีนะฮะมันเหนื่อยไปไหมถ้าเหนื่อยขนาดนี้ก็ ยังไงดีลอยน้ำตุ๊บป่องกันทั้งคู่เลยนะคือแบบโอ
เขาก็อยาก้จะมีกิจกรรมร่วมกันสนุกสนุก
คือ เขาชื่นชอบกีฬาเซิร์ฟด้วยกันอยู่แล้วไงมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่พอเข้ากับเทศกาลมันก็เก๋ไปอีกแบบแต่ชอบความที่สลับร่างกันเนี่ยแหละคนนึงแต่งเป็นหญิงคนนึงแต่งเป็นชายแล้วแกล้งกันนะเธอดูดิถ้าเป็นฉันนะ
เออใช่ เอออะ เออ เหมือน เธอเห็นแมนกับเกลปะที่คุณแม่แมนกัน
แมกกับเกลก็เหมือนกันแมกกาลินก็กล้ามใหญ่มากแต่งเป็นนางนพมาศเหมือนกันนะนั่นก็อีกคู่หนึ่งก็อ่ะปีนี้ก็มีไอเดียกันแปลกๆเยอะนะฮะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่ามีเหล่าดาราทั้งหลายเขามีคอนเทนต์อะไรวันลอยกระทงกันบ้างนะฮะโดยแชมป์อ่ะก็โพสต์คลิปที่ลอยกระทงคู่กันเนี่ยพร้อมกับบอกว่าที่เธอบอกว่าอยู่กับเราแล้วเธอเป็นตัวเองอ่ะเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
100% เราอ่ะอยู่กับเธอเราก็เป็นตัวของตัวเอง 100% เหมือนกันนะหยอกหยอกหยอกพร้อมติดแฮชแท็กว่าวาสนาแชมป์วาสนาแซมมี่นะครับเพราะก่อนหน้านี้แซมมี่ก็บอกว่าเนี่ยที่ให้แชมป์ถ่ายรูปถอดเสื้ออยู่บ่อยๆเพราะอยากได้แฮชแท็กว่าวาสนาแซมมี่ไง
อา ค่ะ
อันนี้แชมป์ก็บอกเป็นวาสนาแชมป์ด้วยเหมือนกันนะฮะขณะที่แซมมี่ก็บอกว่า
อาน่ารัก
ไม่เคยลอยดีๆสักปีนะฮะขอกลับไปลอยคนเดียวเหมือนเดิมได้ปะนะฮะ
<laughs> เออ อะอะลอยคนเดียวก็ไม่สนุกนะอ่าๆๆเออ
ใช่แซมมี่น่ารักใช่นะ